เราก็มีโอกาสได้ออกมาเที่ยว
ถ่าย moment เยอะเลย
ก็ happy ค่ะพี่ย่าน่ารักอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอที่ไหนเนาะ
แต่เมื่อกี้ตอนเราเดินเราแบบมีเขินนะแบบเขินเขาเดินจับมือเขา
อย่าว่าจะเดินค่ะยืนห่างๆยังเขินค่ะ
ทำไม ถึงเขินเขาขนาดนั้น
เขาน่ารัก
แบบมี moment น่ารักยังไง
ก็เป็นโชคดีค่ะดิสนีย์ฉลองครบรอบ100 ปีเราก็มีโอกาสได้ออกมาเที่ยว
ก็คือแบบเจอกันก็คือได้แบบ เนาะเป็นแบบ moment น่ารักแฟนๆถ่าย moment เยอะเลย
ก็ happy ค่ะพี่ย่าน่ารักอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอที่ไหนเนาะแต่ว่าวันนี้ห้องแต่งตัวติดกันแล้วห้องเราค่อนข้างเสียงดังรบกวนพี่ย่านิดนึงแต่พี่ย่าก็ดูไม่ถือสาอะไร
แต่เมื่อกี้ตอนเราเดินเราแบบมีเขินนะแบบเขินเขาเดินจับมือเขา
อย่าว่าจะเดินค่ะยืนห่างๆยังเขินค่ะ
ทำไมถึงเขินเขาขนาดนั้น
เขาน่ารัก
ก็ปลื้มมาก
เราก็น่ารักเหมือนกัน
ไม่เราไม่นับเลยดีกว่าค่ะเขาน่ารักมากจริง
เราแพ้อะไรในตัวเขาคะ
ฉันแพ้เธอทุกทาง
เราบอกเขาไหมครับว่าเขา น่ารักชม
ก็เคยชมหลายทีแล้วก็เคยขอถ่ายรูปเรื่อยๆจริงๆเมื่อกี้กะว่าตอนเดินกลับมาจะขอถ่ายรูปแต่พี่ๆเรียกมาสามก็เลย
<laughs>
โทษไปเลย
ขอโทษ
เธอเข้าใจไหมความรู้สึกเราอดเราอดขอ
อันนี้พี่ถามว่าสิงคโปร์เป็นยังไงบ้าง
สิงคโปร์หวานไหมคะ
ก็ทำงานค่ะก็มีหวานบ้าง
เพราะวันนั้นถามนายว่าสรุปไปทำงานเป็นทีมคู่รักหรือเปล่านายก็อุกอากดูมีพิรุธ
เพราะว่าลูกค้ายังไม่ให้ขายความลับเขาก็เลยพูดไม่ได้
เพราะนายบอกภาพที่ลงก็คือภาพที่ไปทำงานเหมือนกัน
ใช่ไปทำงาน
แต่ภาพที่ลงมันดูหวานมากเลยนะ
เราดูผลงานได้เลยค่ะ
ก็คือดูแลดีเหมือนเดิม
เขาก็ดูแลดีค่ะนั่นก็เหมือนแบบไปทำงานที่นู่นก็มีโอกาสจังหวะพักอะไรนั้นก็ถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างนี้
เราจะได้เห็นอันนี้เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิคะรอเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผลงานจะออกเมื่อไหร่
พี่ถามอีกเรื่องนึงเรื่องคอนเสิร์ตบิวกิ้น สรุปคือเราเต็มใจให้เสียงเขาไปอย่างนั้นหรือเป็นความในใจของเราที่เราผ่านบอกไป
คืออย่างแรกเลยเขาบอกขอเสียงตอนแรกที่ขอเสียงเราเต็มใจให้เลยพอไปถึงวางสคริปต์โอ้น้องรักเต็มใจให้เหมือนกันแต่ว่ามันคือสคริปต์ทั้งหมดเลยค่ะเราไม่ได้งอนกัน
แต่พี่นายก็ค่อนข้างตกใจ
เขาบอกว่าคนไปแซวเขาเยอะว่าเขาขี้งอนเขาบอกว่าเราไม่ได้ขี้งอนก็เลยบอกว่าทุกคนรู้ว่าเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนเราอัดนี่คือนายทราบไหมครับว่าบิวกิ้นดิวมันลงมา
อ๋อเขารู้ว่าดิวแต่เขาไม่รู้ว่าดิวเป็นสคริปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ถามส่วนตัวจริงเขางอนเวลาเขางอนเขางอนอย่างนี้ไหมหรือว่า
เขาไม่ค่อยงอนค่ะแต่ถ้างอนเขาก็จะเงียบๆแต่เราจะเป็นคนที่ถ้างอนกันจะพูดเลยว่าทำอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคุยกันง่ายๆมากเลยค่ะ
แล้วคุณดูเขาออกไหมเวลาเขางอน
ออกสิ แต่เขาก็จะยิ้มจะเล่นนี่ถ้าเขางอนเขาจะอุ้ยแต่ละเมาอ่ะน่าเกลียดมาก
สัญญาณในการบอกที่เขางอนมันคืออะไรคุณ
เงียบ
ตึงเหรอ
เรา
แล้วก็
เขาไม่ได้อยากเล่านะ ตรงนี้ถามเลย insert ให้ด้วย
แต่ว่ายืนยันจริงๆว่าที่เราอัดให้บิวกิ้นนั่นคือเป็นแค่สคริปต์
อันนั้นเป็นสคริปต์จริงๆ
ไม่ใช่ความในใจ
ใช่คนยังถามกินอยู่เลยว่าเอ้างอนเหรอทำไมถึงเอางอนล่ะนางไม่ได้งอนอะไรเงี้ยกินบอกว่าจะเข้าเพลง
กลัวคนเข้าใจผิดมั้ย
ไม่หรอกค่ะหนูว่าเข้าใจแต่คนก็แซวกันไปอย่างนั้นแหละมันก็แบบชอบแซวคู่เราอะไรเงี้ย